เจียงฮาย เสริมสร้างพลังเครือข่ายขับเคลื่อนสู่จังหวัดคุณธรรม ผมมาตี้วัดหัวฝาย ตำบลสันกลาง อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายครับผม วันนี้ท่านสุภพันธ์ หมั่นเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมภายใต้โครงการเสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคม เพื่อขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม ประจำปี 2566 พร้อมมอบป้ายองค์กรคุณธรรม
ทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมงานวันนี้
เจริญพร กิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมของ
ข้อความนะคะ
สมัชชาคุณธรรมจังหวัดเชียงราย 13 หน่วยงานในจังหวัดเชียงราย ศูนย์เครือข่ายการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมจังหวัดเชียงราย ร่วมกับวัฒนธรรม ร่วมกับองค์กรคุณธรรมมหาชน จัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะให้สมัชชาคุณธรรมในจังหวัดเชียงรายเข้มแข็ง องค์กรคุณธรรม ชุมชนคุณธรรมต้นแบบในเชียงราย มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้มีการมอบผู้คุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็มีการจัดบูธนิทรรศการจากชุมชนคุณธรรมต้นแบบในอำเภอพาน แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงรายด้วย มีพลังบวรที่เข้มแข็ง เราแสดงออกถึงพลังบวรที่ร่วมกลุ่มกันจัดกิจกรรมในส่วนขององค์กรคุณธรรม ชุมชนคุณธรรม ที่ภาคจังหวัดเชียงรายที่ร่วมกันทำ มีในส่วนของพลังของบ้าน พลังของวัด พลังของโรงเรียน และพลังของราชการ มาร่วมกันจัดงานในวันนี้ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนคุณธรรมทั่วประเทศ
จังหวัดคุณธรรมค่ะ
เจริญพร
ขอบคุณนะ
ทั้งนี้เพื่อการยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับบุคคล ชมรม และก็หน่วยงานตี้ขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมให้กับสังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีพระครูปิยวรรณพิพัฒน์ เจ้าอาวาสวัดหัวฝาย รวมทั้งประธานเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ท่านพิสัน จันทร์ศิลป์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย นายวุฒิกร คำมา นายอำเภอพาน พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มเครือข่ายขับเคลื่อนคุณธรรมจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่ง จังหวัดเชียงรายโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนคุณธรรมจังหวัดเชียงราย ด้วยความร่วมมือของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย และองค์กรภาคีเครือข่ายทางสังคมทุกภาคส่วนในจังหวัด เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงสร้างกลุ่มเครือข่ายทางสังคม ในการขับเคลื่อนให้เกิดสังคมคุณธรรม และผนึกกำลังขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ เพื่อสร้างสังคมคุณธรรมสู่เป้าหมายการเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มุ่งหวังให้เกิดการผนึกกำลังบูรณาการ ทั้งทรัพยากร องค์ความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการเกื้อกูลการทำงานซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างมีพลังในภาพรวมของเครือข่าย ภายในงานมีการจัดบูธกิจกรรมองค์กรคุณธรรม ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วยหลักคุณธรรม คือความพอเพียง ความมีวินัย ความสุจริต และจิตอาสา รวมไปถึงการจัดกิจกรรมเสริมหนุนเครือข่ายทางสังคม และการบรรยายพิเศษสถานการณ์คุณธรรมของสังคมไทย และการเสริมสร้างระบบนิเวศคุณธรรมเชิงพื้นที่ด้วยพลังบวกแหมตวย การพัฒนาคุณธรรมเชิงพื้นที่ หรือเรียกสั้นๆ ว่าจังหวัดคุณธรรม เพื่อสร้างต้นแบบและสร้างพลังพลเมืองในมิติของความดี หื้อภาคีทุกภาคส่วนในพื้นที่เป็นหลักในการขับเคลื่อน ไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทั้งความดี ความงาม ความสุขที่มีอยู่ในแต่ละพื้นที่ จากจุดเล็กๆ ขยายวงกว้างออกไป เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด ใจ๊การรวมพลังแบบกัลยาณมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพิ่มพลังหื้อกัน มุ่งหวังหื้อก่อเกิดเป็นประเด็นวาระร่วมของจังหวัด มีภาคส่วนต่างๆ ออกมาขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมด้วยความดีแบบเต็มพื้นที่ บ่ใจ้ต่างคนต่างทำ